สวัสดีครับ อ่ามาดูลุง นึกโกโก้ปราบที่ กับอิสกิในตำนาน อ่ามาดูความละเอียดของแก ไม่ให้มีเนินด้วย <laughs> ทำใบดึงหลังมาปราบที่ใช้ใบดันไปไม่ไหว ไม่ได้เราจะมีนาเขานี่จะมีเนินมีหญ้าไม่ได้ เห็นหญ้าต้นเดียวนี่ยังลงไปดึงอ่ะเออ เพราะว่ามันมองเห็นน้ำไงระดับน้ำได้สบาย ใช้ใบดึงหลังจากปั่นแล้วเนี่ย อ่าดึงไปตรงนู้นแหละ ตรงที่เวลารถย่ำมันจะวนบ่อยๆอ่ะ อ่าดึงไปดับไป แกก็ทำแกได้อ่ะ <laughs> เออ แค่ปราบที่แค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้ อิฐบล็อกแกยังก่อมาแล้วคนเดียวด้วย อ่าใช้ใบใบดึงหลังเอา อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยดับดับดับ อ่า ไม่รู้ละ รถไถกับ คนขับนี่ไม่รู้ใครอายุเยอะกว่ากันน่ะ แกใจเย็นน่ะแกทำแกไปเรื่อยๆ นาแกนี่จะมีหลุมมีบ่อมีเนินไม่ได้เลยละ เดี๋ยวเอาอีสกิในตำนานมาดึง ไปกบหมดน่ะ ยอมรับเลยเกษตรตัวอย่างเนี่ย จะเก้าสิบไปยังแข็งแรงอยู่เลยลุงนึกโกโก้เนี่ยแน่นอนจริงๆ สงสัยใบ ดึงหลังจะหลุดแล้วนะ ใบดึงหลังอ่ะใช้คาดแล้วก็เอาเหล็กมาเสริม เออทำเองด้วยไม่จ้างด้วยอ่า เดี๋ยวลองไปดูแกดิสายใบดึงหลังจะหลุดแล้วนะ สายใบดึงหลังจะหลุด เออหลุดจริงๆ ใบดึงหลุดไง
รถถูกแน่ซะแล้ว
น็อตหลุดซะแล้ว อ่ามาดูใกล้ๆเลยว่าแกทำยังไงอ๋อใช้คาด นี่ใบดึงแก ใช้น็อตขันเอาเหรอ โอ้มันแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันแตกนะสิมันร่วงอ่ะ
อ่าใช้คาดเหล็กแล้วก็เอาไม้มาเสริมข้างล่าง เออเดี๋ยวกลับไปเอาน็อตมาซ่อมใหม่ ไม่เอาแผ่นเหล็กด้วยใช้ใช้ไม้ อ่าใบดึงแก อ่าใช้คาดเปล่าๆไปก่อน เออมันก็มาเหมือนกันเนี่ย เนี่ยตรงนี้ที่เลือกไอ้รถ ย่ำมา วนบ่อย เออก็ใช้ได้ไม่หนักรถด้วยใช้คาด เดี๋ยวใช้ไม้ มาติดรูปทีหลัง เนี่ยตรงน้ำเนี่ย รถย่ำมันวนบ่อย เออก็ลากมาเหมือนกันนะ แม่ความพยายามแกนี่สุดยอดจริงๆ เออไอ้รถย่ำอ่ะวนไม้บ่อยติดแน่ตรงเนี้ย จะครึ่งล้อแล้วอ่ะจะครึ่งล้อหลังแล้ว อ่าไปฉิว เอาฮะรถย่ำมาวนตรงนี้บ่อยๆอ่ะร้องแน่ เพราะวนหัวงานบ่อยอ่ะ แม่ยอมแกแข็งแรงจริงๆ ขยันอีกต่างหาก นั่นแหละตรงที่แกเนี่ยถอยมาเนี่ยตรงนั้น เพราะรถย่ำไปวนเขาบ่อยอ่ะ อ่ะไปฉิวเลย นั่นแหละตรงนั้นน่ะตัวเลยน่ะ อ่าถอยมา โอ้โห หายใจไม่เต็มท้องเลยเนี่ย เขาแมวตามเสียงรถเลยเนี่ย จะไหวไม่ไหวจะไหวไม่ไหว <laughs> เอา เออ เอาโอ้ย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 เรียบร้อย เอา เออเอา หายใจไม่ทั่วท้องเลยลุ้นตามเสียงเครื่องเลยเนี่ย เอาละไปดึงทางนู้นมาแล้วนะ หายคันแดนเมื่อกี้เนี่ย หน้ารถแกเนี่ย เอาปล่อยให้แกวนคนเดียวไปก่อน พบกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ